พูนวิลเลอร์นะครับเปิดสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับพบกับทีมเยือนครับ แข้งเทพทรูแบงคอกครับวันนี้นะก็จะเริ่มคิกออฟกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับในวันนี้ ก่อนที่ ทั้งสองทีมเริ่มทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราก็มาขอความขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวลำพูนทุกท่านไปพร้อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเราส่งแข้งเทพได้นะครับ มาลงอยู่แล้วนะครับ ให้กำลังใจกับแข้งของพวกเราทุกท่านนะครับ แฟนบอลที่ ยังมีตั๋วอยู่ในมือนะครับแล้วยังไม่ได้เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะรับชมการแข่งขันนะครับในตอนนี้ครับบริการบัตรเครดิตนะครับสามารถที่จะเปิดทางทุกที่นั่งแล้วนะครับ ทางด้านที่ยังไม่ได้ออกมานะครับเปิดโคมแข่งนะครับยังเหลือพื้นที่ที่จะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนคลับชาวลำพูนนะฮะได้มา ในนัดที่สามระหว่างทรูแบงคอกยูไนเต็ด
Revo Thai League matchday ที่สามนะครับเกม Friday Night ที่แม่กวงสเตเดียมนะครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok นี่เป็นครึ่งเวลาแรกที่ได้ลุ้นประตูของลำพูนวอริเออร์นะครับ อาลีซิโซโก้โขกบอลเข้าประตูไปก่อนแต่ว่าผู้ตัดสินคุณอาคมเจริญสุขต้องเช็ค วี เอ อาร์ จังหวะโขกของอาลีซิโซโก้บอลสุดท้ายนี่ไปโดนแขนของซิโร่ฉัตรทองนิดนึงนะครับ โดนจับแฮนด์บอลไปคุณอาคมเจริญสุขไม่ให้ประตูครับลำพูนวอริเออร์ ไม่ได้ประตูนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์ครับ แล้วตัดกลับมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกสุพรรณทองสงพลิกขวาแล้วตวัดเข้ากลางมามูนิดคืนปกเก้านัดยิงเข้าไปครับ เป็นประตูขึ้นนำของ True Bangkok นะครับนาทีที่สี่สิบห้าบวกสี่ครับ โอเคลียร์ไม่ขาดสุดท้ายมาเข้าทางปกเก้าอนันต์ ลูกเปิดแต่มุมของรัฐภูมิจันทึกครับเอเวอร์ตันโขกเข้ามาแล้วสุพรรณทองสงตวัดมามามุนิดคืนมาปกเก้ายิงซ้ายเข้าไปครับ โอ้โหไม่ได้ประตูสุดท้ายมาเสียประตูครับทางลำพูน ได้ประตูขึ้นนำในช่วงทดเจ็บครึ่งเวลาแรกนะครับสำหรับทรูแบงคอกจากปกเกล้าอนันต์ ครึ่งแรกทรูแบงคอกบุกมานำ หนึ่งศูนย์ แล้วครึ่งหลังก็เดินเครื่องลุยต่อนิติพงษ์เปิดมามามูดอิทจับแล้วเคลียร์ไม่ขาดสุดท้ายมามูดอิทจิ้มบอลเข้าไปครับ ผู้ตัดสินต้องเช็ค วี อาร์ อีกครั้งหนึ่งครับคุณอาคมเจริญสุข บอลนี่เหมือนไปกระแทกพื้นแล้วมาโดนแขนมามูดอีทนี่เลยครับไม่ได้ประตูสำหรับทรูแบงคอก นี่ครับผู้ตัดสิน ไม่ให้ประตูครับชี้เป็นแฮนด์บอลของมามูดอีท อย่าง หนึ่งศูนย์ นะครับ ลำพูนต้องลุยมาบ้างครับบองบองระวินจ่ายต่อให้กับโมเมดออสมานแต่งขวาแล้วเปิดเข้ากลางบอลมาเข้าทางเดนิสมูริโน่ยิงซ้ายลูกนี้ข้ามคานครับ โอ้โหเจ้าตัวเสียดายเลยครับ จังหวะพาขึ้นมาของมอมองระวินแล้วแทงช่องให้กับโมเมดออสมานตัวสำรองครับ เปิดเข้ามาโดนเคลียร์มาสุดท้ายมาเข้าซ้ายของเดนิสมูริโน่ ไม่ได้ประตูตีเสมอแล้วลูกเปิดมาของมามูดิสมงเข้ากลางปกเก้าแปรขวาไป สองศูนย์ ครับ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับทรูแบงคอกมาได้ประตูที่สองบอลสามจังหวะจากลูกเปิดของทศวรรษ หยอดมาแล้วมามูอิสโขกชงเข้ากลาง แปรขวาลูกนี้ของปกเกล้าอนันต์ครับโอ้โหเฉียบขาดเลยครับทรูแบงคอกมาได้ประตูที่สองนะครับนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ ต้องชมเลยครับวันนี้ปกเกล้าอนันต์ ทำคนเดียวสองประตูนะครับ แล้วปล่อยพลังเลยครับมาได้ประตูที่สอง แล้วจบเกมครับเป็นลำพูนวอริเออร์แพ้ทรูแบงคอกศูนย์ประตูต่อสองครับทำให้ทรูแบงคอก ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับ สามนัดมีเจ็ดคะแนนขณะที่ลำพูนวอริเออร์สามนัดยังไม่มีคะแนนครับ
จะสืบไปยังเชียงให้ ในนัดหน้า เราจะไปเยือน ชลบุรี